สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาพบกับรายการพอดแคสต์ไปเรื่อยแล้วนะคะ เจอกันอีกครั้งหนึ่งก็ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะคะที่กำลังฟังอยู่ วันนี้ก็อยากจะมาพูดถึง เกี่ยวกับประเด็นปัญหา สังคมที่เรา อยากจะพูดเนาะ คือรู้จักคำว่าไซเบอร์บูลลี่ไหม นั่นแหละ ที่เว้นไว้นานเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอก คือ เรากำลัง คิดอยู่ว่า กระแสรณรงค์ต่อต้านไซเบอร์บูลลี่ในสังคมไทย มันดูเหมือนจะจริงจังนะ แต่ว่าภายใต้ของความจริงจังเนี่ย มันมีความ เลือกปฏิบัติอยู่ คือ เอาตรงๆนะ ตามหัวข้อในพอดแคสต์นี้เลย เมื่อไหร่สังคมไทยจะใส่ใจกับไซเบอร์บูลลี่อย่างจริงจังสักที มันเป็นคำถามที่ผุดขึ้นมาในความคิดของเราเป็นอยู่ในสมองของเราอะ เวลาที่เราเห็นข่าวต่างๆเกี่ยวกับ การกลั่นแกล้งทางเทคโนโลยีหรือว่าไซเบอร์บูลลี่ในสังคมไทยอะ แล้วเวลาที่ทุกๆครั้งที่เรามักจะตั้งคำถามเนี้ย ก็คิดอยู่นะ คิดอยู่ตลอดเวลาว่า คือมันต้องรอให้คนที่ พวกเขา ก็คือหมายถึงคนที่ ไซเบอร์บูลลี่คนอื่นบ่อยๆอะ คนที่พวกเขาปกป้องต้องเจอกับเหตุการณ์ไซเบอร์บูลลี่ ก่อนเหรอ ถึงจะตระหนักถึงปัญหานี้ได้ คือ เราต้องอธิบายก่อนนะ ว่า เรา ตั้งคำถามนี้ทำไม คือ ในสังคมโซเชียลอ่ะ มันจะมีพวกประเภทหนึ่ง ซึ่ง รณรงค์เรื่องเกี่ยวกับเรื่องนี้ไซเบอร์บูลลี่ แต่ในขณะเดียวกัน พอบุคคลสาธารณะไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามที่ เขาพวกนั้น เขากลุ่มนั้น พวกเขากลุ่มนั้นนะ มา รู้สึกว่าเห็นแล้วรู้สึกหมั่นไส้ รู้สึกไม่ชอบ แทนที่จะไม่สนใจอย่างที่พวกเขารณรงค์กัน แต่กลับ ใช้คำ รุนแรง ต่างๆมากมายใส่คนที่เขาไม่ชอบ ทั้งที่ตัวเองอะ รณรงค์เรื่องนี้ เรื่องไซเบอร์บูลลี่ แท้ๆ แต่กลับใช้คำ ที่คุณต่อต้าน มาใช้ ทำร้ายคนอื่น งงไหม แปลกคนเดียว คือใดๆก็ตามทุกคนสมควร ได้รับการปกป้องสมควรที่จะไม่ถูก ใคร ก็ไม่รู้มาไซเบอร์บูลลี่แต่ ตัวเองกลับ ทำร้ายคนอื่นทางคำพูด สาดคำแย่ๆใส่เพียงเพราะว่า อีกฝั่งเป็นบุคคลที่เขาไม่ชอบที่คุณไม่ชอบ เดี๋ยวอธิบาย อย่างละเอียด อีกนิดนึง อย่าง สมมุตินะสมมติว่ากลุ่มแฟนคลับกลุ่มนึง เขา ไม่ชอบนักร้องหรือ ดารา ชื่อฮอนกฮูก มันไม่มีหรอกเนาะดาราที่จะชื่อฮอนกฮูกอ่ะนี่คือนามสมมุตินะ พอกลุ่มแฟนคลับกลุ่มก้อนเนี้ยเห็น หรือ เจอดาราฮอนกฮูกทำอะไรที่ไหนในโซเชียลอ่ะ ก็จะแบบหมั่นไส้รู้สึกไม่ชอบใช่ไหมเพราะว่าเป็นบุคคลที่เขารู้สึกไม่อิน พอเกิดเหตุการณ์อะไรต่างๆเกี่ยวกับ ดาราคนนั้น แล้วบังเอิญว่า คนนอกรุมด่าฮอนกฮูกเสียหายหายอ่ะ แบบในกรณีที่ดาราคนนั้น เขาไม่ได้ทำอะไรผิดกฎหมายไม่ทำให้สังคมเดือดร้อน แบบ เลิกกับ ดารา ชื่อดัง แล้วก็ไปคบกับ คนใหม่ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องส่วนตัวของเขาไง ใช่ปะ แต่พอข่าวออกมาปุ๊บ แล้วคนนอกซึ่งใครก็ไม่รู้ มาอ่านข่าว เขาคนนอกกลุ่มนั้นก็ไปด่า ดาราฮอนกฮูก ซึ่งเมื่อกลุ่มแฟนคลับกลุ่มนี้ที่เป็นแอนตี้แฟนเป็นกลุ่มแอนตี้ของ ดาราฮอนกฮูกอยู่แล้วพอเห็นเหตุการณ์นี้ปุ๊บก็จะเห็นดีเห็นงาม เมื่อเวลาที่คนนอกด่าคนที่เขาไม่ชอบ แต่กลับกันนะ เมื่อ กลุ่มแฟนคลับที่เป็นแอนตี้แฟนฮอนกฮูกเนี่ย เห็นว่าคนนอก เข้ามาด่า นักร้องดาราที่ ชื่อว่าทอผู้เฒ่า มันไม่มีใครชื่อเล่นใช้ทอผู้เฒ่าหรอก นั่นแหละ ซึ่ง ดาราคนที่ชื่อทอผู้เฒ่าเนี่ย เป็นดาราที่กลุ่มแอนตี้แฟนฮอนกฮูกรักและชื่นชอบ และเป็นแฟนคลับ ไม่งงเนาะ ถ้างงก็ฟังย้อนหลัง ฟังซ้ำๆก็ได้ คือพอเห็นว่าคนนอกอ่ะด่า ดาราทอผู้เฒ่า ซึ่งกลุ่มแอนตี้แฟนฮอนกฮูกชื่นชอบและเป็นแฟนคลับ พอเห็นปุ๊บเขาก็จะแบบ เดือดดาลขึ้นมาทันที เดือดดาลต่อต้านรณรงค์ห้ามไม่ให้ ใครมาบูลลี่คนของเขา ทั้งที่ ดาราฮอนกฮูกกับ ทอผู้เฒ่าอ่ะเขาก็เป็นมนุษย์เหมือนกันปะเขาก็เป็นดารา เป็นบุคคลสาธารณะเหมือนกันปะ แต่ กลุ่มแฟนคลับที่เรายกตัวอย่างเนี่ยกับเลือกปฏิบัติ เฉยเลย คือ จริงๆเราก็เข้าใจนะว่า ฉันก็รักของฉันน่ะเข้าใจบ้างไหมแต่ขอถามกลับหน่อยว่า คุณฮอนกฮูกวงเล็บนามสมมุติเนี่ย เขาไม่ใช่คนเหมือนกับคุณทอผู้เฒ่าวงเล็บนามสมมุติที่คนชื่นชอบหรอ เป็นแฟนคลับของคุณทอผู้เฒ่า คือ คุณคิดว่า ถ้าไม่ใช่คนของคุณถ้าไม่ใช่คนที่คุณรัก คุณก็จะวางเฉยไม่สนใจกันเลยใช่ไหม หรือว่ามันอาจเป็นเพราะว่า คุณอคติกับฮอนกฮูกคนนั้น จน ลืม ความเห็นอกเห็นใจในเพื่อนมนุษย์ด้วยกันแล้ว คือ นึกออกไหม เวลาที่เรามีอคติกับอะไรสักอย่างหนึ่ง ต่อให้เขาจะทำดีมากแค่ไหนต่อให้เขาจะ ทำดีกับคุณมากแค่ไหนอะถ้าคุณมีอคติอะ คุณก็จะมองไม่เห็น จุดดีของเขาเลย คืออยากจะบอกว่า ลดความอคติในตัวเองลงนิดนึง แล้วช่วยเพิ่มความเป็นมนุษย์ให้สูงขึ้นมาหน่อย มันจะดีมากเพราะว่า ทุกคนบนโลกใบนี้ก็คือ มีคุณค่ามีความเป็นมนุษย์เท่าเทียมกัน ไม่มีใครบนโลกใบนี้สมควรโดน ใครก็ไม่รู้ มาไซเบอร์บูลลี่ใส่มาพิมพ์ด่าใน Facebook Twitter IG หรือเฉพาะบุคคลสาธารณะ นึกออกปะ คืออยากจะฝากให้คิดนะ ว่าทุกคนไม่ว่าจะเป็นบุคคลสาขาใดๆก็ตามบนโลกใบนี้ ก็ไม่มีใครสมควรโดนด่าสัตว์เสียเทเสีย เหยียบย่ำให้จมดินจากใครก็ไม่รู้บนโลกออนไลน์ คุณเป็นใครคุณมีสิทธิ์อะไรมาว่า คุณเป็นใครคุณวิเศษวิโสเหรอถึงสามารถวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นได้โดยที่คุณกับเขาไม่เคยรู้จักกันมาก่อน หรือรู้จักผ่านๆทางอินเทอร์เน็ต นึกออกปะ คือ ในบางครั้งเองอะ บางครั้ง เรา ก็ยังเข้าไปผสมโรงด่าคนที่เขาไม่ชอบ คนที่คุณไม่ชอบอะ ด้วยซ้ำนะ แปลกไหมล่ะ ถ้ารณรงค์ ไซเบอร์บูลลี่กันแทบตายสุดท้ายก็ไปด่าคนที่เรารู้สึกไม่ชอบ สังงั้น มันก็แปลกดีนะสังคม คนในสังคมบางคนอ่ะ คืออยากจะบอกว่าไซเบอร์บูลลี่มันอันตรายไซเบอร์บูลลี่มันเป็นสิ่งที่ไม่ดี อย่าทำคือบอกคนอื่นได้แต่ช่วยย้อนกลับมาดูตัวเองด้วย คือที่เราบอกเนี่ยไม่ได้มาสอนนะ คือเราอ่านมาเพื่อบอกตัวเองด้วยเหมือนกันว่าอย่าใช้คำพูดอย่าพิมพ์ประโยคอะไรที่มันทำร้ายจิตใจของ คนอื่น ที่เราไม่รู้จักหรือเรารู้จัก ก็ตามแต่ เราควรที่จะ แคร์ความรู้สึกของ คนฟังคนที่ได้อ่าน ด้วย เพราะว่าเขาก็มีหัวใจเขาก็มีอารมณ์เขาก็มีความรู้สึกเหมือนกันเขาไม่ใช่พระอิฐพระปูนนะเว้ยจะได้แบบ เฉยทุกอย่างเกี่ยวกับคำด่าได้อะลอย ตัวเหนือคำด่าได้อะนึกออกไหม ยังไงอะ มันต้องมีสักเสี้ยวหนึ่งอะที่รู้สึกไม่ดีกับคำพูดแย่ๆที่คุณพิมพ์ จะโดยตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจก็ตาม ต้องตระหนัก คือเราต้อง บอกกับตัวเองด้วย บอกกับคนอื่นด้วยว่า การกระทำคำพูดแย่ๆเนี่ยมันจะส่งผลต่อสภาพจิตใจของคนฟังได้ อย่างที่ เราคาดไม่ถึงนะ ถึงแม้ว่าปากของเขา ของคนที่ฟัง จะบอกว่าไม่เป็นไรไม่รู้สึกเฉยๆแต่ ลึกๆในใจแล้วเขาก็เจ็บปวดนะ เพียงแค่ ไม่อยากจะแสดงออกมาให้ คนอื่นได้รู้ไง ยังไงก็ฝากเอาไว้นะคะว่า ทุกคน บนโลกใบนี้ไม่สมควรโดนใครก็ไม่รู้ มาพิมพ์มาด่า ในโลกอินเทอร์เน็ตเนาะ ก็ ฝากไว้นะคะ วันนี้ มาแบบสั้นๆเนาะ ก็ อย่าลืม ติดตาม ช่องเราด้วยนะคะ InkkkThiStoryline และ แฟนเพจ Facebook ชื่อเหมือนกันเลย InkkkThiStoryline ฝากกดไลค์ฝาก Subscribe ด้วย ถือว่าช่วยๆกัน เราจะได้ พูด มีโอกาสได้พูดมีโอกาสได้ทำคอนเทนต์อื่นๆอีก สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณและขอตัวลาไปก่อนนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ